พาชมรุ้งกินน้ำที่ทุ่งนายามเย็นหลังฝนตก พระอาทิตย์ยังส่อง ก็เลยทำให้เกิดรุ้งขึ้นมา ที่ทุ่งนา สวยงาม เดี๋ยวไปถ่ายมุมไกลบ้าง ก็เนี่ยกำลังดูแลกระเจียวบานชื่น ฝั่งนี้ก็กำลังปลูกมันเทศ รักษาพันธุ์ไว้ มุมนี้สวย เดี๋ยวไปอีกมุมนึง ก็กำลังพัฒนาไปเรื่อย เน้นกระเจียวเป็นหลักก่อน พระอาทิตย์ยามเย็น หลังฝนตก นี่ก็ปิดทางปรับระดับน้ำ ทำนาหลังเขา คือจะลองปลูกข้าวสีชมพูดู ดูมุมนี้ โอ้ปัจจันโอ้รุ้ง นาข้าว ยังไม่ได้พัฒนา นี่กำลังวางระบบน้ำอยู่ ก็เตรียมปลูกผัก กาแฟ ถ่ายอีกมุมนึง กระเจียวยังไม่ได้บำรุง ไม่ได้กินเลย ยังมีเวลาเก็บเนี่ย ดูบอกกันนี้กำลังกิน ฟ้าหลังฝนกับรุ้งกินน้ำ นี่ก็บำรุงรักษาให้น้ำ แต่ยังขาดปุ๋ย เริ่มใส่ นี่ก็ยังไม่ได้พรวน ก็คงจะต้องปลูกหอมลาวนี่ใหม่ คลิปบรรยากาศทุ่งนาหลังฝนตก